ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาท
แนะนำว่าคนที่จะเลี้ยง ragdoll จากที่ฟาร์มนี้ควรจะมีประสบการณ์พอสมควร
อืม จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าเราแนะนำทุกอย่างแบบมืออาชีพอยู่แล้ว อันเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นภูมิแมวเด็กที่แบบลูกแมวที่ไม่มีแม่
อุ้ยหอมว่ะ
เขาเขาเขา
หอมใช่ไหม
หอมครับหอมครับ
ไม่ไม่หอยลองชิมสิ
<laughs> เฮ้ยหนูชิมนะพี่หอย
ฮะ
เอ้ยกินได้กิน
หนูหนูชิมหมดเลยนะ
พวกหนูชิม
ได้เดี๋ยวพี่
พี่หอย
หมดเลย
หาช้อนให้อยู่แถวนี้แหละ
<laughs> ไม่มีหรอก
ลูกแมวที่ฟาร์มเนี้ย
อืม
อืม
เริ่มต้นเอาเอาเลย
ต้องบอกก่อนว่า เรา
เฮ้ย
แพง
ชอบเริ่มต้นแบบเพราะเราเลี้ยงแบบพรีเมียมทุกอย่างเนี่ยราคาเนี่ยเรามั่นใจในคุณภาพของแมวแล้ว
เรา อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทแปดหมื่นบาทขึ้น
อืม
บอกไปเลยบอกไปเลยเพราะว่าดูจากแมวคุณแล้วมันน่าจะมีราคาแหละ
ไป แปดหมื่นบาทขึ้นไป
อ่ะแปด
ใช่แปดหมื่นบาท
แปด
อายุเท่าไหร่
อายุก็เราจะเริ่มขายแมวตั้งแต่ประมาณสักสามเดือนครึ่งสี่เดือนค่ะใช่ก็แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพ่อแม่บางตัว
อืม
เช่นแบบคนนี้แฟนคลับเยอะจองก่อนเลยตั้งแต่แบบยังไม่ท้องก็มีเหมือนกัน
อืม จอง
ต่ำ
หนูตั้งราคาตามเกรดของแมว เช่นเป็น pet grade ก็คือเป็นแมวที่เหมาะสำหรับเลี้ยงเล่นเฉยๆไม่ต้องการเอาไป
อ่า
breed breed grade คือเป็นแมวที่โอเคมีความสวยถูกต้องเป็นแบบพ่อแม่พันธุ์ได้
อืม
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 แล้วก็จะเป็น show grade เหมือนพวกไอตัวใหญ่ๆที่เราโชว์ไปว่าแบบ
จ้ะ
คุณลักษณะมันถูกต้องสามารถไปประกวดได้แบบนี้แล้วก็นิสัยดี
อืม
อ่
อ
ใช่ค่ะ
าเพราะถ้าถ้าโชว์เกรดก็ก็ไม่ใช่แปดหมื่นละ
ืม
ไม่ใช่
อ่าขึ้นเป็นสองสามแสนละอย่างนั้น
ใช่ อืม
อืม
ถูกไหม
ประมาณประมาณ
ใช่
อ่าประมาณ
ค่ะ
คือคือบางทีแมวที่โชว์กับแมวที่ breed อะค่ะราคาอาจจะแบบใกล้ๆกันสูสีกันแต่หรือบางตัวแมวที่ breed อาจจะแพงกว่าแมวที่โชว์ด้วยซ้ำเพราะว่าแมวที่
อืม
breed อะค่ะเราจะดูโครงสร้างว่าเหมาะกับการไปเป็นพ่อแม่ไหมดูลักษณะ muscle อะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดว่าแมวที่โชว์อะค่ะไอ้ mark จะต้องเป๊ะพอยทุกอย่างจะต้องไม่มีคือเขาจะต้องเป็นการที่เอาไปโชว์แล้วก็
อืม
สวยอะค่ะใช่อันเนี้ยจะเป็นแมวโชว์เกรดค่ะ
อืม
เฮ้ยจริงๆมันมีแบบเขาเรียกว่าใบ
ค่ะ
cer ป่าวะ
ใช
เวลาซื้อแล้วที่นี่ที่นี่
่ มีเหมือนกัน
มี
มีใบ cer เลยสำหรับ
มีเหมือนกันค่ะ
เป็นใบที่ออกจาก ซี เอฟเอเลยค่ะ
ออกจาก
ซี เอฟเอเลย
สมาคมของเขา
โอ
ใช่ค่ะ
ใช่
้นะฮะ
ก็เพราะว่าเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าราคานี้แล้วคุณจะเล่นเกรดนี้ก็ก็ต้องมีใบ
ต้องมีใบใช่
ต้องมีใบเพื่อจะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่คุณให้ไปสิ่งที่คุณได้มามันตรงเป๊ะทุกอย่างถูกไหม
อืมใช่แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงิน คือบางฟาร์มเขาจะมีแบบว่าอ่ะออกใบคิดเงินค่ะใบอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ไม่ได้คิดไม่ได้แบบทำอะไรจุกจิกเราแบบง่ายๆสบายๆ
อ่า ง่ายๆ
ดู
ใช่
สบาย
คุณซื้อไปแล้วคุณจะได้เห็นเหมือนข้างหลังที่คุณอยู่
แทะเล็บ
อืม
ๆสุดอะเอาจริงๆผมก็เห็นมาเยอะ
อืม
แต่ ragdoll นี่ ที่สุดคลอเคลีย
อืม ครับแล้วอย่างนี้อย่างนี้เลี้ยงเลี้ยงตัวเดียวเลี้ยงเป็นหมู่เลี้ยงเป็นฝูงเลี้ยงเป็นยังไงได้ฮะ
ถือว่าคลอเคลียรอบ
เลี้ยงได้หมดค่ะจริงๆแล้วอ่ะต้องขึ้นอยู่กับ
ควรจะ เหรอ
nature ของแมวคนบางคนซื้อแมวไปหนึ่งตัวแล้วก็กลัวแมวเหงาแต่บางทีเราต้องศึกษาก่อนว่าแมวเราอ่ะจะเหงาไหมบางทีแมวเราอ่ะอยากจะอยู่คนเดียวชอบอ้อนเจ้าของคนเดียวเราก็ไม่ควรหาเพื่อนไปเพิ่มหรือแมวบางตัวเรารู้สึกว่าเขา
อืม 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 อืม
enjoy กับการมีเพื่อนฝูงเราก็ควรจะหาเพื่อนไปให้เขาเพิ่มแต่ว่าด้วย
อืม อืม
nature ของมันแล้วอะแมวมันสามารถอยู่รวมกันได้อะหลายตัวแต่เราแค่ต้องมี space ให้เขาเช่นพี่หอยจะเลี้ยงแมวสามตัวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมีบ้านที่มันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเพื่อที่ว่าแมวเนี่ยจะได้อยู่ชั้นใครชั้นมันมีพื้นที่ของตัวเอง
ครับ อืม
ๆอืม
แมวเขาชอบมีมีส่วนตัวต้องมีบ้าน
ใช่ มี space ของตัวเองใช่
เขาต้องมีที่หลบ
ใช่
ที่เล่น
เราไม่สามารถเลี้ยงแมวห้าตัวในห้องเล็กๆ ห้องคอนโดหนึ่งห้องได้อย่างเงี้ยไม่ควร
อืม
ก็คือจะทำให้แมวเครียดเปล่า
อ
ใช่
ๆส่วนเวลาเราขายแมวเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงว่าโอเคบ้านลูกค้าเป็นยังไง
ืม
มีการสอบถาม
มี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 สัมภาษณ์ไหม
มีสัมภาษณ์บ้างแบบบางคนแบบอ่ะลองถามดูเออบ้านเป็นยังไงเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงไว้ได้อยู่แล้วหรือยังมีความเข้าใจในแมวเยอะแค่ไหนเป็นมือใหม่
มีสัมภาษณ์ก่อน อืม
ครับ
หรือเปล่าหรือว่าแบบเลี้ยงจนเซียนแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำต่างๆกันไป
อืม
อ่ะแนะนำไหมว่าว่ามือใหม่ที่เอาไปเนี่ยควรจะต้องถ้าได้ ragdoll ไปต้องเลี้ยงห้องแอร์
จริงๆแล้วควรค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลย ragdoll เป็น <laughs> ragdoll เนี่ยเป็นแมวที่เป็น
จ้ะเอาตรงๆดีใจมากที่พูดอย่างนั้น
semi long hair คือเป็นแมวขนยาว
อืม
เราเลี้ยงแมวทุกตัวมาด้วยห้องแอร์
สมมุติว่าเราเราได้คุณพ่อคุณแม่มาจากต่างประเทศเราจับคู่เขายังไง
เราจับคู่เขาจากหนึ่งเลยคือผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้
ครับ
สีที่เราอยากจะ
โอ้ยใครอ่ะ
ไอ้บุ๊บ
โอ้อันนี้นี่เจ้าของใช่ไหม
อุ้ยใครอ่ะมานี่เลย มานั่งนี่เลย
นี่เจ้าของไลก้าอะไรป่ะเนี่ย
ลงมาเร็ว ลงมาเร็วเร็ว
มาเร็วค่ะ
มานั่งตรงนี้เลย
นั่งนี้โชว์หน้าหน่อยมันนั่งนี่นี่คือครบสมาชิกสี่ท่าน
เร็วเร็วเชิญ ใช่ใช่
ในสมาชิกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เออนั่งให้ครบไป
อยากกลับมาเชงมิง <laughs> อะไรวะ
เออ จับจับคู่ไงจับคู่ไง
เจ้าที่ ก็คือเลือกจากผลลัพธ์ที่เรา
เลือกผล
ครับ
อยากจะได้ อยากจะได้แมวสีไหน ลายไหน
ครับ
อืม
เช่นแบบอยากได้แมวสีน้ำตาล สีซิลนี่เรียกว่าสีซิลอ่ะสีซิลเราก็ต้องจับพ่อแม่ที่เป็นสีซิลกับ
อืม
อืม
พ่อแม่ที่เป็นสีซิลมาด้วยกัน
อืม
ครับ
ใช่แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมองจากโครงสร้างหน้าตาที่เราอยากจะได้ แล้วก็สีของแมวที่เราอยากจะได้มามากกว่า
อืม
แนะนำว่าคนที่จะเลี้ยง ragdoll จากที่ฟาร์มนี้ควรจะมีประสบการณ์พอสมควร
อืม จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าเราแนะนำทุกอย่างแบบมืออาชีพอยู่แล้ว
ก่อนนำไป
โอ้
เออ
เพราะฉะนั้นก็จะ on call
ปุ๊บบอกหมด
ใช่ใช่
on call ตลอด
on call ตลอดลูกค้าแมวท้องเสียทำไงดีตีสาม
เอา
อืม
โทรมาแมวท้องเสียค่ะคุณนุกส่งยา
คุณรับด้วยเหรอ
รับค่ะ
รับหนูรับหนูรับหมด หนูส่งส่งยาส่งอะไรส่งหมด
มีอะไร on call ได้ตลอด
ได้ตลอด เพราะว่านอนดึกตื่นเช้าตีสี่ได้หมด แต่ว่าเจ็ดโมงไม่ตื่นนะ
เจ็ด
เจ็ดโมง
<laughs>
โมงไม่ได้
ไม่ได้
เจ็ดโมงไม่ตื่น
เพราะนอนแล้ว
ใช่ใช่
ความรับผิดชอบเริ่มหลังบ่ายโมงค่ะ
เออจริงจริง
อันนี้สมมุติเขามาจากต่างประเทศเขาจะมีเขาจะมีโรคอะไรที่เราต้องระวังไหมโรคประจำตัวที่ที่มีไหมอย่างอย่างพี่ต้องถามมานะ
อืม
อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยโรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรค พี เค ดี เป็นนิ่วในถุงน้ำดี เป็นเหมือนก้อนเนื้อในถุงน้ำดี
อืม ไม่ไปกินน้ำ
เป็นเป็นกรรมพันธุ์ค่ะเหมือน
เป็นโรคทางพันธุกรรม
กรรมพันธุ์
เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มีเยอะในแบบแมว
ค่ะ
ragdoll แมวแบบ
อืม
British อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
ก็จะเป็นโรคที่เจอบ่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น เอช ซี เอ็มเป็นเอ่อผนังหัวใจผนังห้องหัวใจข้างล่างเนี่ยมันโต
ครับ ครับ
มันมันหนา
ครับ
มันทำให้เลือดสูบฉีดยาก ก็จะเเป็นโรคทางพันธุกรรมของเขา
ก็ต้องก็ต้องรับยาไป
ใช่ก็ต้องระวัง
ครับ
เรื่อยๆ
อืมแต่ว่าส่วน
อืม
ใช่ไหม
ใหญ่ก็จะไม่ค่อยรอดเพราะว่า
ครับ
อ๋อเหรอ
พอหัวใจมันมีปัญหามันก็สูบฉีดเลือดได้ช้า
เหมือนบางคนบอกว่ามันอาจพอพอไปตรวจพอไปอุลตราซาวด์แล้วเห็นผนังหนาหน่อย
อืม
อืมแบบนั้นแหละ
มันเหมือนแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสลบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสลบเนี่ยก็ให้ยาก็บางตัวก็ดีบางตัวก็ต้องแล้วแต่
อืมอืม อืม อืมอืม
อืม
ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
แต่ก็ถ้าเป็นพวกแมวนำเข้าส่วนใหญ่ไม่ใช่แมวนำเข้าอย่างเดียวก็เป็นแมวส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคแบบติดต่อโรคหัดแมว
ครับ
เอฟ ไอ พี ไม่ติดต่ออันนี้ไม่ติดต่อแต่ว่าก็จะมีโรคแบบเอดส์แมวลูคีเมีย
อืม
อืม
ลิวคีเมียอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขอดูอาหารที่เธอไปช็อปหลากหลายมาหน่อยได้ไหม
เออ เออไปหยิบมาไปหยิบมาเลย
<laughs> อ่ะ
ไปไปเอามาหน่อย อื
โอ้
อ่าเซเว่น
เยอะ
โห
อีเลฟเว่นสวัสดีค่ะ
มาก
รับไส้กรอกหรือขนมจีนเพิ่มไหมคุณโอ้โหแต่ละอย่างของคุณเนี่ยอย่างที่คุณบอกเลยคุณใช้ของดีหมดเลยเนี่ย
รับไส้กรอกเพิ่ม ใช่เป็นอันที่แบบไม่ค่อยเห็นในไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นเลย
อ่ะยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย
ใช่ ยกตัวอย่างเอาอันที่แบบแมวที่บ้านชอบกินละกัน
อ่า
อ่า
จริงๆแมว
อ่า
อันไหนชี้
ที่บ้านชอบกินอันนี้
อ่า
มากๆเลยเป็นแบบอันที่สมมติว่าแมวเบื่ออาหารเปิดมาก็คือกินก็เป็นอาหารใช่แล้วก็เป็นอาหารเกรดแบบ
จบ
holistic ดีๆยี่ห้อหนึ่งของเราเลยแบบเป็นของนิวซีแลนด์
อืม ครับ
นำเข้ามาแบบปังค่ะก็ให้ใช้เดือนหนึ่งหลายร้อยกระป๋องอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ให้
โอ้นี่
ผม
แบบทุกวันใช่เป็นนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่อาหารแมวค่ะจะชอบมาจากนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
อืม
อเมริกาอะไรพวกเนี้ยก็คือเรา
อืม
import อังกฤษมีเหมือนกัน
ครับ อ่
คุณไป
ใช่
คุณไปสั่งเข้ามาเองเลยเหรอ
า
ใช่ไปสั่งเข้ามาเองบางทีบางเจ้าเราก็ไปติดต่อกับโรงงานเขาให้เขาแบบอยากเป็น
ครับ
dealer แต่ซื้อมากินเอง
อืม
ใช่เพราะมัน
ใช่
อืม
ใช้เยอะมากค่ะพี่วิลลี่แล้วแบบอาหารหมดเนี่ยก็คือไม่มีของไทยเลยนำเข้าหมดเลย
แบบนี้ใช้เยอะค่ะ เฮ้ยอันนี้ดีมาก
ยาสีฟันแมว
โอ้โห
อย่าไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะนี่คืออะไร
อัน
ไม่ใช่
ฮะเนี่ย
นี้ อ่ะ
อันเนี้ยมันคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่านมน้ำเหลืองถ้าเป็นของที่ไทยเนี่ยเขาก็จะชอบผสมมาในนมผงเลยแต่ว่าบางทีแมวเกิดมาภูมิมันต่ำอย่างเงี้ยค่ะบางทีมีบ้างอันเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นภูมิแมวเด็กที่แบบ
อืม อืมอืม อืม
ลูกแมวที่ไม่มีแม่แม่ไม่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
หรือ
กินตัวเนี้
อ
แม่นมน้อยอะไรเงี้ยวัน
ยรอด
คือ
แรกๆแม่แมวจะนมน้อยค่ะ
ใช่ ใช่อันเนี้ย
อืม
ไอไอ
ก็จะใส่อันนี้
จะรอด
ไอนมแม่เนี่ยไอไอนมแม่อันแรกอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบนมน้ำเหลืองอะเอออันเนี้ย
เป็นนมน้ำเหลือง ใช่สำคัญมาก
แล้วแบบโอ้โหสารอาหารเพียบ
ใช่อันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่เหมือนเราเสริมให้ตั้งแต่ลูกแมวเกิดวันแรก
มาถึง
snack snack อย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้เป็นแบบจริงๆแล้วอันนี้ของหมากินได้ เป็น freeze dry เป็นแบบเป็นผักราสเบอร์รี่
อืม ครับ
เป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย แมวที่บ้านก็ชอบเหมือนกัน
อืม โอ้นี่ฮะ
โอ้ ยลูกค้า
ลูกค้า
มันมีโชว์
ลูกค้า และอันเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนแบบ
เอ้ยอันนี้อันเนี้ยเป็นเป็นอันที่แบบว่าดังมากในในหมู่หมาแมวใช่มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าดังมาจากเพิ่มน้ำหนักหมาแมว
ดังเลยเหรอ อืม
อ๋อ
อืม
บางตัวแบบแมวผอมหมาผอมไม่กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้
เหรอ
อืม
ยเป็นเล็กซิเลียม
อืม
ดังมากคือจริงๆแล้วถ้าอย่างในไทยก็จะมีของแบบเหมือนมีพี่ฟาร์มเปอร์เซียที่เราไปถ่ายเขามาพิงพาวพาว
อ่า
อ่า
อืมอืม
อ่ามีผงเหมือนกันอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นแค่แบบเป็นแบรนด์นำเข้าเข้ามาใช่
อุ้ยแบบนี้คืออะไรออร์แกนิกคืออะไร
โอ้โหอันนี้
เฮ้ยอันเนี้ยคือเป็นดังมากใน TikTok คือหนูอะทำ TikTok แบบเป็นเปิดอาหารแมวชอบเปิดอาหารแมวโชว์อันเนี้ยก็เป็นแบบเหมือนอันมาจากอังกฤษเป็น
ครับ อ่า
Lily Kitchen น่ารักดีค่ะ
โคตรดีเลยอ่ะ
ลิลลี่คืออะไรอ่ะ
ใช่เหมือน
มัน
มันเป็นยี่ห้อเขาแหละ
เป็นชื่อยี่ห้อเขา
แล้วมันข้างในมันคือเนื้อ
ก็จะเป็นเนื้อเลยเปิดก็ได้นะคะ
เป็นเปิด
โอ้ไม่ไม่เป็นไร
หยุดหยุดมัน
ไม่เอาเลย
ไม่เป็นไร
มีอันนึงที่ลูกคุณอะทำแตกเมื่อกี้
อ่า อ่า
อ้าวทำไม
อ่ะโอเค
อ่าเชิญ
อ่าเปิดเปิดเปิด
ถ้าอยากจะเปิดอันนี้อาลิลลี่เหมือนกันนะฮะเป็น
สงสัยอยากกิน
smooth ปาเต้
เป็นแบบ อุ้ยเปียก มันก็จะเป็นแบบนี้
อืมอุ้ย
นี่อ่ะ
มันก็จะไม่เหมือนกับแบบอาหารชิ้นๆที่เราเห็นในในไทย
อ่าอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าเป็นต่างประเทศอะเขาชอบให้กินอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าแมวมันง่ำเข้าไปหนึ่งคำอะมันได้ใช้ขากรรไกรมันได้เคี้ยวมากกว่าเขาก็เลยชอบใช้แบบนี้กันมากกว่า
ครับ อืม อืมอุ้ยหอมว่ะ
เขาเขาเขา
หอมใช่ไหม
หอมครับหอม
หอมจริง
ไม่ไม่หอยลองชิมสิ
ครับ ฮะ
เฮ้ยหนูชิมนะพี่หอย
เอ้ยกินได้
หนูหนูชิมหมดเลยนะ
พวกหนูชิม
กินได้เดี๋ยวพี่
พี่หอย
หมดเลย
หาช้อนให้อยู่แถวนี้แหละ ไอ้เนี่ย
เฮ้ยใหญ่ไปไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่ไปจริงๆเฮ้ยใหญ่ไปใหญ่ไป
เฮ้ย ของเนี่ยของเอามาจากต่างประเทศเลยนะเว้ย
โอ้ย พี่หอยอร่อยปะ
อร่อย
อืม
แมวร้องเลยอ่ะโอ้โห
ไม่เอาดีๆเอาดีๆ
แมวยังอิจฉาเลย
ผมบอกเลยนะ
บอกว่าอะไร
มันของดี
แน่นไปด้วยเนื้อปลา
ใช่ป่ะ
มันของดีจริงๆลองชิม
ปลาทูน่า
เฮ้ย
ค่ะ
ลองชิม
นะ
บอกเลยว่ามันมาก
แล้วทำไมเราต้องทำไมเราต้องมาชิมอาหารแมว
แล้วก็ แล้วก็หลังจากทานเสร็จเรียบร้อยนะอยู่กับผู้หญิงเหล่านี้ขาดความมั่นใจกลิ่นปลา
กินปลาเต็มเลยอุ้ยแต่ของดีบอกเลยแต่ละอย่างของดีมาก
ออกจากปาก เฮ้ยของดี
ใช่เรา
ของดีมาก
เราเอามาแล้วบางทีเราก็เปิดชิมก่อนค่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้หลอกอะชิมจริง
อืม
อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
คือ คือมันเป็นเกรด holistic ค่ะคนกินได้
ๆคนกินได้
ใช่
ใช่ใช่
คนกินได้
คือจริงๆเนี่ย
นะฮะ
basic basically เนี่ยอันเนี้ยนะถ้ามันขาดแคลนจริงๆเนี่ย
นี่ไง ก็
อืม
ปิ้งขนมปัง
กินได้
อ่าทา
ปิ้งขนมปังนะทาเนยแล้วเป็น
ใช่เป็น spread ใช่
spread นะ
อืม
ใช่
ได้เลย
เนี่ยอันนี้เป็น
ซอมบี้มาก็คือ
เรา
จบ
อยู่ได้
อยู่ได้
อ่
ใช่
เนี่ยเป็น
เราอยู่ได้
า
ไก่งวงกับเป็ดได้อยู่ค่ะไก่
ครับผม
เฮ้ยไก่งวงกับเป็ดไฮโซ
ไก่งวงกับเป็ดเออไฮโซ
เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นปลาทูน่า
ก็อาจจะผสมแต่ว่ามันหอมนะหนูชอบ
อืม
แต่อย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่าจริงๆแล้วความพิถีพิถันของอาหารแมวอาหารหมาเนี่ยมัน
อืม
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 มากกว่ามนุษย์เพราะว่ามันพูดไม่ได้
อ่
ใช่
มันก็
า
ใช่
เลยว่า scrutinize แบบว่าเอ้ยไม่ได้ต้องดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดแล้วก็
อืมอืม
ครับ
เขาก็จะสามารถอยู่ได้ไม่
อ่า
อืม
เค็มเกินไปไม่มีเกลือไม่มีความจำเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีเลยแหละจริงๆ
ถูกต้อง
ฟาร์มนี้ไร้กังวลได้เลยเรื่องอาหารทั้งหมด
โหดมาก
อ c เซสซอรี่ทั้งหมดนะฮะ
<laughs> ใช่
อืมได้เห็นไปเยอะแยะมากมาย
ครับ
ถ้าอยากได้ ragdoll
อ่า
ให้ติดต่อทางนี้เนี่ย Facebook ของเขา
นี่ ไม่เอาติดต่อทางนู้น
โอเคย้ายไปตรงนั้นไม่รู้
ติดต่อทางนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่าหยิบต่อทางนี้
ได้ฮะเอาย้าย
โอเคค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรเบอร์โทรแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งสองคนด้วย
ครับบอกเลยคุณภาพนี่บอกได้เลยตั้งแต่แมวตั้งแต่การดูแลตั้งแต่ผมชอบตอนที่แบบตีสามยังรับนะฮะโทรมายัง
นะฮะ
รับจริงรับจริง
รับที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ผมว่าอันหนึ่งที่ที่เราคุยกันแล้วเข้า
สุด
เข้าเข้าทางก็คือเป็น
อืม
perfectionist
เออใช่ใช่
perfect ใช่ป่ะมันไม่นิดนึงก็ไม่ได้นิดนิดนึงก็ไม่ได้นิดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วมัน
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเราน่าจะเป็นคนแบบเดียวกันเออ
เออแล้วมันก็เลยแบบไม่ได้ต้องสุดโต่งต้องสุดอย่างเดียวแล้วเออ
แล้วสุดมาก ดูเราทุกเทปด้วย
ดูเราทุกเทปเลยนะฮะ
<laughs> เป็นแฟนคลับค่ะเดี๋ยวในอนาคตจะไปปรึกษาเรื่องปลาคาร์ฟแล้วก็จระเข้นะคะ
นะฮะ
เออจ้า
ทำอะไรเมื่อไหร่บอกได้เลย
ได้เลย
ครับ
เราจะมาทำให้แบบเต็มๆเลยนะครับอ่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
า วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้ชมครับอย่าลืมกด subscribe notification
จ้ะ
ตามข้อมูลที่เราให้ไว้ทั้งหมดเลยละกัน
จ้ะ
นะฮะก็ I have to say goodbye อันนี้
Yeah
ลูกค้า
thank you for the everything every day
สั้นมากสั้นมาก
every time here we go.